สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งใดที่ซ้อเห็นในกระดานโหรนะครับหลังจากดาวพฤหัสยกตัวนะครับซ้อก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ของชาวราศีพิจิกเลยในเดือนพฤษภาคมนี้แต่ปัญหาใหญ่อยู่กับดาวบาปเคราะห์อีกสองดวงที่เข้าทำมุมสัมพันธ์ซึ่งกันและกันฉะนั้นนะครับขอฝากเตือนนะครับร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางชาวราศีพิจิกท่านใดจะก่อร่างสร้างบ้านจะขึ้นเสาเอกจะไปซื้อบ้านซื้อรถตรวจดูรีวิวดีๆตรวจดูว่าโครงการนั้นมีมาตรฐานไหมบ้านที่สร้างอยู่นะครับมีการทรุดตัวมีอะไรมีปัญหาผนังแตกผนังร้าวหลังคารั่วนะครับฝ้าเป็นคราบน้ำหรือไม่ฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะครับในเดือน พฤษภาคมนี้นะครับสิ่งที่ซ้อเป็นกังวลก็คือใครที่กำลังจะซื้อบ้านนะครับซื้อซื้อบ้านซื้อช่องก็ควรต้องต้องตรวจดูให้เรียบร้อยและให้รอบคอบตัดสินใจดีๆส่วนใครที่มองในเรื่องของ อ่าการเดินทางก็คงต้องระมัดระวังนะครับการเดินทางนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุหรือเกิดเรื่องไม่น่าพึงพอใจเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกก็เป็นไปได้ใครที่มีพ่อเฒ่าแม่แก่อยู่ที่บ้านนะครับก็คงต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยมีโอกาสที่จะสูญเสียหรือไม่บอกว่ามีโอกาสแต่ก็มีคำทำนายที่ดีนะครับว่าจะได้พบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นห่วงชาวราศีพิจิกก็คือ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นช่วงหัวล้างข้างแตกเป็นช่วงที่อารมณ์นั้นดูจะไม่โอเคนะครับแล้วมีเรื่องให้กัดกลุ่มในจิตใจค่อนข้างมาก ฉะนั้นชาวราศีพิจิกหลายๆคนอาจจะมีเรื่องให้ขบให้คิดมีเรื่องให้กังวลใจถามว่าไม่มีสิ่งดีกับชาวราศีพิจิกเลยเหรอนะครับก็มีแน่นอนนะครับเพราะชาวราศีพิจิกท่านใดที่กำลังมองในเรื่องของการศึกษาท่านใดที่กำลังมองในเรื่องของการเรียนต่อก็มีอานิสงส์ที่ดีแล้วเดือนหน้าค่อยมาคุยกันในเรื่องนี้ไปดูเรื่องเงินเรื่องทองนะครับของชาวราศีพิจิกที่เข้าอยู่ในทุสถานแก่ชะตาตน ถามว่าซ้อกังวลใจหรือไม่ไม่ได้กังวลใจมากขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้สบายใจฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับหลังจากนี้ชาวราศีพิจิกนะครับมีการจับจ่ายใช้สอยเงินที่ดูรุนแรงพอสมควรหลายๆคนอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังรายได้ไม่เข้าเลยเหรอซ้อรายได้มาดูดีดูน่าสนใจนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นมีกำลังเป็นราชาโชคฉลกฉลาด ฉะนั้นในเรื่องเงินคาดหวังได้ไหมคาดหวังได้แต่เข้ามาแล้วหมดไปไหมก็ต้องหมดเปลืองด้วยเช่นกันฉะนั้นชาวราศีพิจิกบริหารการเงินดีๆอย่าให้กิเลสครอบงำในจิตใจโดยเด็ดขาดเก็บเงินเก็บทองไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นไม่ว่าจะซ่อมบ้านซ่อมรถพาพ่อพาแม่พาปู่พาย่าตายายใดๆไปพบแพทย์รักษาพยาบาลหรือแม้แต่ตัวท่านเองอาจจะเจ็บป่วยอะไรไหม แล้วต้องไปโรงพยาบาลก็มีโอกาสฉะนั้นเงินทองควรเก็บไว้ในใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ไปดูในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิกนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวนะครับและยังมีกำลังดีกับชะตาตนฉะนั้นชาวราศีพิจิกการคาดหวังในความสำเร็จในเรื่องของการงานยังเป็นคุณแก่ดวงชะตาตน แล้วทำไมนะฮะในตรงส่วนของการงานนั้นดูดีจังเลยเพราะกำลังดาวนั้นค่อนข้างมีกำลังในชะตาและยังจะมีกำลังไปอีกสักระยะหนึ่งฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับน้ำขึ้นให้รีบตักจะทำงานใดๆนะครับก็มีโอกาสสำเร็จในดวงชะตาตน มีความยุ่งยากและลำบากในดวงชะตาไหมก็จะมีแค่ในช่วงต้นเดือนเท่านั้นพอคล้อยกลางเดือนไปแล้วชาวราศีพิจิกจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างโดดเด่นอยู่พอสมควรผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนไหมบอกว่ามีแน่แต่ก็คงไม่ใช่สนับสนุนแบบให้เปล่าฉะนั้นการสนับสนุนแบบในดวงชะตาลักษณะนี้เขาเรียกว่า เขาให้เรามาแล้วให้โอกาสเรามาแล้วเราจะทำมันได้หรือไม่นั่นคือปัญหาใหญ่ฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะครับก็ควรจะต้องมีความหนักแน่นในการทำงานและก็มีความสุขุมในการทำงานนะ ไปดูในเรื่องของความรักความใคร่นะครับในดวงชะตาในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีพิจิกซ้อกลับมองว่าโอกาสที่จะเข้าอกเข้าใจกันจริงๆหรือมีเวลาที่จะดูแลเอาใจใส่พากันไปดินเนอร์พากันไป หาความสุขตามประสาผัวเมียตามประสาคนรักก็คงอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายหลายๆคนซ้อบอกแล้วมันมีการเดินทางมีการไปนู่นมานี่จะเดินทางไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่หรือจะเดินทางเพื่อเป็นในธุระปะปังใดๆในดวงชะตาก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ฉะนั้นการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรักนั้นซ้อกับมองว่าโดยทั่วไป นะโดยทั่วไปไม่ได้ดูหวือหวาไม่ได้ดูร้ายแรงและก็ไม่ได้ดูสดใสสักเท่าไหร่ นะครับใครที่มีความรักอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับแต่การที่คุณจะไปคาดหวังว่าชาวราศีพิจิกจะพาคุณไปดูหนังไปดินเนอร์พาไปท่องเที่ยวอาจจะต้องทำใจสักหน่อยฉะนั้นในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกยังพอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันได้ขอให้โชคดี